นี้เราก็หมุนให้หา หาพวกข้อต่อโซ่ให้เจอก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ครีมเอาข้อต่อโซ่ออก พอเอาข้อต่อโซ่ตัวตัวล็อกอันนี้นะคะ พอตัวล็อกอันนี้ออกแล้วก็เอา เอาข้อต่อโซ่ออก ระวังอย่าให้โซ่หลุดออกจากสเตอร์เลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามชิ้น วิธีเลื่อนโซ่ไปข้างหลังนะคะ ขยับ ทีละฟันนะคะ จนกว่า ไข่จะรับ รับได้ดีนะคะ พอเลื่อนหนึ่งฟันแล้วก็ใส่ตัว ข้อต่อโซ่ก่อน แล้วก็ลองเปิดเครื่องเทสก่อนนะคะ ถ้ายังไม่ได้ก็เลื่อนอีกข้อหนึ่งจนกว่ามันจะได้อะค่ะ